ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานตอนนี้กรมชลประทานพยายามเร่งการระบายน้ำทั้งในลำน้ำชีและลำน้ำมูลค่ะป้องกันไม่ให้น้ำจากสองแหล่งนี้เนี่ยไหลมาสมทบกันในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีสถานการณ์น้ำท่วมในสองอำเภอนะคะทั้งที่อำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบค่ะส่วนที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งเสริมคันดินนะคะหลังจากที่ระดับน้ำในลำน้ำพองเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะก็คาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันจึงจะปฏิบัติการแล้วเสร็จนะคะ ที่บ้านคุยโพหมู่หกตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงหนองหวายและสำนักงานชลประทานที่หกขอนแก่นนำรถตักดินขนาดใหญ่มาเสริมพนังกั้นน้ำคลอง สาม แอล ให้สูงขึ้นอย่างน้อยประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะหลังจากที่มวลน้ำจากลำน้ำพองหนุนสูงต่อเนื่องเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำไหลข้ามเข้ามาในเขตพื้นที่ชั้นในเมืองขอนแก่นนะคะขณะที่คุณณัฐวัฒน์ ธิระวณิชยางกูลผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวายเปิดเผยค่ะขณะนี้แม้ว่าทางเขื่อนอุบลรัตน์จะลดการระบายน้ำแต่ว่าน้ำในลำน้ำพองที่บ้านคุยโพยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทำให้ต้องมีการเสริมคันดินระยะทางมากกว่า สี่จุดห้า กิโลเมตรจากความยาวของผนังกั้นน้ำ สาม แอล เก้า กิโลเมตรนะคะก็ประเมินว่าน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันจึงจะเสริมคันดินแล้วเสร็จส่วนระดับน้ำในลำน้ำพองคาดว่าจะเริ่มลดระดับลงในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังระดับน้ำต่อไปเพราะว่ามีแนวโน้มที่จังหวัดขอนแก่นจะได้รับอิทธิพลจากพายุนั่นเองนะคะ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมจากในพื้นที่น้ำที่ขอนแก่นเนี่ยที่ไหลไปที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามตอนนี้สร้างความเสียหายวงกว้างนะคะคุณผู้ชมมวลน้ำทำให้ผนังกั้นน้ำขาดอย่างน้อยหนึ่งแห่งและยังไม่สามารถซ่อมแซมได้ชาวบ้านก็ต้องใช้เรือเข้าออกในหมู่บ้านนะคะหลังจากที่ระดับน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรค่ะ ไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะกรมชลประทานรายงานพื้นที่ประสบอุทกภัยสองอำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบอำเภอเมืองได้รับผลกระทบรวมหกชุมชนส่วนอำเภอวารินชำราบน้ำท่วมในห้าชุมชนกรมชลประทานตอนนี้เร่งระบายน้ำทั้งแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลป้องกันไม่ให้มวลน้ำจากทั้งสองลำน้ำหลากมาสมทบกันนะคะโดยระบายน้ำจากน้ำมูลตอนกลางผ่านอำเภอเมืองอุบลราชธานีก่อนจะเร่งระบายจากแม่น้ำชีต่อไป และไปปิดท้ายกันที่ระดับน้ำโขงที่จังหวัดนครพนมค่ะช่วงนี้พบว่าระดับน้ำโขงเริ่มลดลงต่อเนื่องล่าสุดปริมาณอยู่ที่ประมาณสี่เมตรห่างจากจุดวิกฤตล้นตลิ่งประมาณแปดเมตรถือว่าอยู่ในระดับต่ำในรอบห้าปีในช่วงเดือนเดียวกันนะคะส่งผลให้ปริมาณน้ำสาขาสายหลักทั้งลำน้ำก่ำลำน้ำอูนลำน้ำสงครามมีปริมาณน้ำเก็บกักน้อยซึ่งทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนมมั่นใจ ถ้าหากว่ามีพายุฝนตกหนักต่อเนื่องน้ำโขงยังสามารถรองรับมวลน้ำได้อีกเป็นจำนวนมากค่ะรวมถึงลำน้ำสาขาด้วยแต่อย่างไรก็ตามมีประเด็นที่เป็นห่วงนะคะเรื่องของปริมาณน้ำในระบบชลประทานรวมถึงน้ำโขงที่เสี่ยงต่อปัญหาภัยแล้งเพราะว่าปีนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยนะคะขณะที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำก่ำอำเภอธาตุพนมซึ่งทำหน้าที่ดูแลควบคุมน้ำที่ระบายมาจากหนองหานจังหวัดสกลนครตอนนี้งดการพร่องน้ำลงน้ำโขงค่ะเพื่อเป็นการควบคุมกักน้ำในประตูระบายน้ำตลอดลำน้ำก่ำทั้งสี่จุดอันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการน้ำป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งที่จะมาถึงในปีหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเย็นค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางรับชมผ่านทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ